สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาพักกันที่โรงแรมหาดเจ้าหลาวจันทบุรี เดี๋ยวนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวห้องพักด้านหลังของเรานะคะ เป็นห้องแฝดค่ะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูห้องกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะเป็นห้องแฝดสองห้องนอนแบบนี้ ไปจ้า ไปดูกันดีกว่า แทนแทน เข้ามานะคะอันดับแรกที่เราเจอนั่นก็คือนี่ค่ะ จะเป็นห้องโถงกลางนะคะทุกคนซึ่งก็จะมีนี่ทีวี มีโซฟาน้อยๆ และโซฟาใหญ่ ๆ นะคะ แล้วก็จะมีโซนของนี่ อุปกรณ์การกินทั้งหลายนะคะ ทุกคนซึ่ง น้ำให้2ขวด และก็พวกนี้เสียเงินแต่จะบอกว่าราคาไม่โหดร้ายนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องนอนแยก2ห้องนะ ซึ่งห้องหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเตียงคู่แบบนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูอีกห้องกันดีกว่าค่ะ นี่แล้วก็ห้องนี้ก็จะเป็นเตียง ก็เรียกอะไรเตียงคู่นั่นแหละ แล้วก็เอาเตียงมาชิดมุมกันนะจ๊ะทุกคน ส่วนห้องน้ำนั้นแทนแทนแทนนี่ค่ะทุกคน ก็จะแบ่งแยกโซนนะคะสำหรับการอาบน้ำและโซน อูอู <laughs> เอาเป็นว่าห้องก็คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันต้องไปที่ทะเลกันแล้ว จะบอกว่าจากห้องเราเห็นวิวทะเลชัดเจนมากๆ ไปจ้ะ ไปเปลี่ยนชุดกันก่อนจ้ะ จากห้องพักของเรานะคะ ทุกคนเราจะเดินไปชมบรรยากาศชิลๆที่ ทะเลตรงนู้นเดินไปไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ไปดีกว่าค่ะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้กำลังแบบว่าแดดลมลมตกลมดีมากๆเลยนะคะ เป็นชายหาดที่แบบว่า ขาวสะอาดนี่แอบมีแบบว่าคนเอาของมาขายตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็ทะเลน่าเล่นมากเลย ไปจ้า น้ำขิง สนุกไหม นี่ทุกคน น้ำใสสะอาด ทุกคน ตอนนี้นะคะ นี่ด้านหลังเราดิง พระอาทิตย์กำลังจะ ลับขอบฟ้ามาแล้ว ส่วนน้ำขิงนั้นนู่นไปเล่นอยู่ตรงนู้นออกไปไกลแล้ว เดี๋ยวต้องเรียกแล้วนะคะบรรยากาศยามเย็นดีมากๆเลยตอนนี้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวรอบๆของ โรงแรมแล้วกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ วันนี้เราจะมาพักที่นี่กัน2คืนก็เดี๋ยวจะค่อยๆเก็บภาพมาฝากทุกคนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวแอบไปเล่นทะเลกันดีกว่า เราก็เล่นน้ำกันสนุกแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นมื้อค่ำของพวกเรานะคะ ที่พักแห่งนี้ก็จะมีเป็น อาหารให้เรากินก็เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่ามีอะไรกินกันบ้าง
อันนั้นสลัด
นี่คืออะไรนะห่อหมกในลูกมะพร้าว โป๊ะแตก โป๊ะแตกค่ะ โอ้คงไม่เหลือหรอกพี่ มีอะไร
บาร์บีคิวหมูหมูหมู
หมูหมูหมู ผักขมผัดทะเล3อย่าง เอาละค่ะทุกคนเราก็กินข้าวกันอิ่มท้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เราไปนอนหลับฝันดีกันก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะถ่ายภาพบรรยากาศยามเช้ามาให้ทุกคนได้ดูนะคะ รวมถึงอาหารเช้าของโรงแรมด้วยว่ามีอะไรกันนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนจริงๆมันก็ไม่เช้าแล้วล่ะเพราะตอนนี้มันก็เกือบจะ9:30แล้วทุกคน เราจะไปทานอาหารเช้ากันนะคะเพราะว่าอาหารเช้าที่เนี่ยอยู่ที่เวลา7โมงถึง 10โมงค่ะทุกคน บรรยากาศยาม9โมงกว่าแล้วนะคะทุกคน นี่น้ำทะเลก็ขึ้นถึงตรงนี้เลย บรรยากาศยังสวยเหมือนเดิมแล้วก็แดดอ่อนๆทุกคนเหมาะกับการเล่นน้ำทะเลอีกแล้ว นี่นะคะที่รับประทานอาหารเช้าของเรา ไปค่ะพวกเราที่นี่ค่ะ รับประทานอาหารเช้า
สำหรับอาหารเช้าของโรงแรมของเรานะคะ ก็นี่เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่โซนนี่ก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะ มีโซนผลไม้ มีโซนนมนะคะ คอนเฟลกให้กับเด็กๆ นี่ค่ะก็จะเป็นสลัดต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะมีเหมือนกับโรงแรมทั่วไปนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นในโซนของอาหารเช้าก็จะมีพวกข้าวต้ม มีซุปมิโซะนะคะ เป็นพวกซุปนะ ไส้กรอกแฮมนะคะ มีผัดผัก ใครชอบทานอาหารไทยอาหารเทศมีหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น มาม่าผัดขี้เมาค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีข้าวค่ะทุกคน แล้วก็จะเป็นโซนน้ำนะคะ โซนน้ำ โซนกาแฟ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกาแฟ เป็นรถแบบนี้น่ารักดีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของข้าวต้มนะคะ ขนมปัง
และนี่คือหน้าตาอาหารเช้าของน้องขิงนะคะ ส่วนของพ่อโจ จัดเต็ม แม่โอดี้ เราไปลงมือกินกันก่อนนะคะ จากที่เรานะคะ รับประทานอาหารเช้าก็เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จัดการอาบน้ำแต่งตัวนะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินทัวร์ รอบๆของโรงแรมนะคะ ว่าโรงแรมมีอะไรกันบ้างแต่จะบอกว่ามันดีมากเพราะว่ามันเป็นแบบว่าติดชายทะเลนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวพาไปดูนี่ก่อนดีกว่าสระว่ายน้ำนะทุกคนไปดูกันค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำนะคะ ปิด2 ทุ่มนะ เด็กๆก็เล่นน้ำกันได้สนุกเลย จากสระว่ายน้ำเราก็สามารถมองเห็นตรงนู้นค่ะ เป็น ทะเลก็คือลงทะเลแล้วก็ลงสระอย่างนี้ได้เลยนะ
สำหรับสระว่ายน้ำที่นี่นะคะ ก็จะมีความลึกแต่ 120 ถึง 150 เซนติเมตรนะจ๊ะ แล้วก็มีสระเด็กน้อยอยู่หน่อยหนึ่ง จะบอกว่าเอาเท่าที่เราได้มานะ โรงแรมก็จะแบ่งออกเป็นประมาณ 3 โซนนะคะ โซนแรกก็จะเป็นเนี่ย โซนด้านหลังสุดเลยแล้วกันนะทุกคน ด้านหลังสุดตรงนั้นนะคะที่เป็นชั้นๆ ก็จะเป็นห้องพักเหมือนกันนะ คือจอดรถเสร็จปุ๊บก็จะเข้าตรงเป็นเนี่ยที่พักตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องพักเหมือนกันนะ มี2ชั้นนะคะ ถัดมาก็จะเป็นนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นโซนบ้านที่มี2ห้องนอนนะคะ 1ห้องรับแขกนะ แล้วก็ถัดมาเดี๋ยวพาไปดูค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นโซนบ้านพักติดชายหาดเลยนะคะ แต่ว่าเป็นเพียงแค่ห้องนอนเดียวนะ ก็จะเป็นอันเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่เดินมากันไม่ไกลแล้วก็จะมาเจอกับชายหาดแบบนี้ค่ะ ไปค่ะ เราไปเดินเที่ยวชายหาดกันดีกว่า ซึ่งจะบอกว่า แดดเปรี้ยงเลยทีเดียวนะคะทุกคน
นี่แต่จะบอกว่ามันเป็นทะเลที่น่าเล่นมากๆเลยอะทุกคนเพราะว่าทรายก็แบบว่าน่าเหยียบอะมันสะอาดมากๆเลยนะคะ ไปเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านหลังของเราก็จะเป็น บรรยากาศโรงแรมนี่ ว้ายมีน้องปูตัวน้อยด้วยอะ ตัวเล็กมาก <laughs> ทุกคนเราเดินมาตามชายหาดนะคะมาถึงตรงนี้เรามาเจองานนี้ทุกคนนี่เดี๋ยวพามาดูก่อนว่างานอะไร มันเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนั่นก็คือนี่ค่ะ งานบิกินี่รันจันทบุรี เดี๋ยวเราจะพาไปชม คนวิ่งของเรานะคะทุกคนเดี๋ยวนะเราจะแอบซูมก่อนว้าว คอยดูให้ดีนะคะ นี่นะคะทุกคน ว้าวน่าดูมากเลยอยากเห็นเขาวิ่งมากเลยอะ แต่ว่าที่เรามาดูเนี่ยเขาน่าจะวิ่งจบไปแล้วเพราะว่าเห็นเขาถ่ายรูปแล้วก็โชว์เหรียญกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เราก็อาจได้แค่เห็นภาพ คนใส่บิกินี่ถ่ายรูปกันแค่นั้นไม่ทันเห็นเขาวิ่งเลยทุกคนก็ไม่รู้ว่าภาพออกมาเป็นยังไงแต่ว่าเท่าที่เราแอบดูมาสักครู่นี้แล้วมันก็ต้องร้องว่าว้าว <laughs>
ว่าใครสนใจนะคะอยากมาพักนะคะที่นี่ชื่อว่าโรงแรมหาดเจ้าหลาวทอแสงบีชรีสอร์ทนะคะก็มาพักกันได้นะอยู่ที่จันทบุรีนะคะถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปเราก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆแบบนี้มานำเสนอทุกคนอีกนะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ